ภาพความสำเร็จที่ทุกท่านได้รับชมไปก่อนหน้านี้ เป็นความสำเร็จที่ต้องผ่านการฝึกฝน จนกลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพนั้นๆ ถึงจะสามารถรังสรรค์ผลงานให้ออกมาน่าสนใจและสวยงามได้ หากเราจะบอกว่าความสำเร็จเหล่านี้มาจากผู้ที่ไม่ได้มีความสมบูรณ์ด้านร่างกายแบบคนปกติทั่วไป แต่กลับเป็นคนพิการ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการสื่อสาร การได้ยิน หรือแม้กระทั่งการมองเห็น จริงๆแล้ว คนพิการเหล่านี้ล้วนเป็นคนที่มีความสามารถที่เราคาดไม่ถึง จังหวัดลำพูนมีข้อมูลสถิติของกลุ่มเปราะบางที่เป็นคนพิการจำนวนทั้งสิ้น 22,761 คน ซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดอันดับหนึ่งของประเทศ ขณะเดียวกัน เราพบว่าคนพิการประมาณ 6,721 คน อยู่ในวัยทำงาน และคนพิการที่สามารถประกอบอาชีพมีรายได้จำนวน 4,911 คน โดยมีคนพิการอีกจำนวนไม่น้อยที่มีความพร้อมและมีศักยภาพในการทำงาน โอกาสในการหยิบยื่นแก่คนพิการ จึงต้องได้รับความร่วมมือจากทางภาครัฐและเอกชน ในการสร้างงานให้กับคนพิการ และปัจจุบันในจังหวัดลำพูนได้มีภาคธุรกิจเอกชนที่เป็นสถานประกอบการ มีนโยบายส่งเสริมการจ้างงาน และเข้ามามีส่วนร่วมจำนวน 64 แห่ง ส่งผลให้คนพิการในจังหวัดลำพูน มีงานทำที่เหมาะสมกับศักยภาพของตนเอง ลดภาวะพึ่งพิงต่อผู้อื่น สร้างความภาคภูมิใจในการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี นี่คือหนึ่งในความสำเร็จของการขับเคลื่อนงานด้านการส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิและการสร้างโอกาสให้แก่คนพิการของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูน ซึ่งเราดำเนินการในฐานะหน่วยงานที่ดูแลผู้ประสบปัญหาทางสังคมทุกกลุ่มเป้าหมาย เพราะเราเชื่อมั่นในคุณค่าความสามารถและศักยภาพของทุกคนอย่างเท่าเทียม สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูน ร่วมกับคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจังหวัดลำพูน จัดงานวันคนพิการสากลจังหวัดลำพูนประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิดการปฏิรูปสู่การพัฒนาเพื่อคนทั้งมวล พลังนวัตกรรมสู่โลกที่เข้าถึงได้และเป็นธรรม โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนพิการ ส่งเสริมความเป็นธรรมเสมอภาค เท่าเทียมในทุกภาคส่วนของสังคม ณ ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูน ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมการแสดงดนตรีโดยคนพิการ การจัดบูธนิทรรศการหน่วยงานวันโฮมจังหวัดลำพูน และองค์กรต่างๆ มีการจำหน่ายสาธิตสินค้าของคนพิการ การอ่านสารคนพิการสากลประจำปี 2565 การมอบป้ายสัญลักษณ์สถานที่ที่เป็นมิตรสำหรับคนพิการและทุกคน ได้แก่ ศูนย์บริการคนพิการเทศบาลตำบลริมปิง ศูนย์บริการคนพิการเทศบาลตำบลวังดิน และสำนักงานเทศบาลตำบลทาสบเส้า การมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่คนพิการต้นแบบจังหวัดลำพูน โดยในปี 2565 จังหวัดลำพูน มีคนพิการที่ได้รับรางวัลระดับประเทศจำนวนหนึ่งท่าน ได้แก่ นายอนุพงษ์จามพฤกษ์ ซึ่งเป็นคนพิการทางด้านการเคลื่อนไหว และการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณคนพิการต้นแบบในระดับจังหวัดจำนวน 3 ท่านได้แก่ นายวิรัตหมื่นจินะ คนพิการทางการได้ยินและการสื่อความหมาย นายสารัตน์สมนาปัน คนพิการทางสติปัญญา และนางสาวเกมิกาเครื่องชนะ คนพิการทางการเคลื่อนไหว และในด้านองค์กรที่สนับสนุนคนพิการได้แก่ ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ลำพูน ห้างหุ้นส่วนจำกัดทวัฒน์เมชชีนเทค การปฏิรูปสังคมแบบผสมผสานที่เอื้อให้คนพิการอยู่ร่วมในสังคม ได้มีพื้นที่ทางสังคม พร้อมสิทธิขั้นพื้นฐานที่คนพิการทุกคนควรได้รับอย่างเท่าเทียม
คนพิการนะคะก็ไม่ต้องการอะไรมากนะคะ ก็ อยากอยู่ร่วมกับ ทุกคนตามปกติไม่แบ่งแยกชนชั้นนะคะ ให้เราเท่าเทียมกัน ถึงเราจะพิการแต่เราก็มีความสามารถ เราก็ไม่อยากให้ทุกคนมาแบ่งชนชั้นทำให้เราต่ำต้อย เราอยากให้เท่าเทียมกันทุกคนนะคะ